กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอม เลาะทุ่งสิบห้าเดินทางไปติดตามตัวเลขกับป้ากุหลาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ป้ากุหลาบเนี่ยเพิ่นก็เป็นผู้ที่ฝันแม่นเคยมีโชคมีลาภกันมาหลายงวดครับท่านผู้ชมเนาะ ฝันเมื่อคืนนี่ครับท่านผู้ชมคืนวันพระครับท่านผู้ชมเนาะฝันคืนวันพระว่าซั่นฝันว่าควายน้อยเสียครับ ควายน้อยเสียผัดไปหลีอยู่หลังศาลครับ ไปหลีอยู่หลังศาล อยู่บ้านล่ะครับท่านผู้ชมเนาะที่ใส่หม่องใส่กระดูกคนตายครับท่านผู้ชมเนาะ แต่ที่สำคัญนี่ป้ากุหลาบเพิ่นว่ามั่นใจแฮง เลขสองตัวนี่จังไดก็บ่พลาดแต่งวดวันที่ สิบหก สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะครับเนาะ คันถ้าฝันยามใดนี่แม่นยามนั้นครับ บ่ได้ฝันมาแล้วเป็นปีครับท่านผู้ชมเนาะ เพิ่งมาฝันวันออกพรรษานี่ครับวันเข้าพรรษานี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะสิเป็นตัวใดเด็ดๆครับ ป้ากุหลาบ นั่งเก็บบักถั่วดินอยู่ข้างบ้านครับไปรับชมกันครับ สวัสดีครับคุณป้ากุหลาบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะสวัสดี
ครับ
ะ
ครับผมมาเก็บบักถั่วดินครับท่านผู้ชม
ค่ะ <laughs>
นำมาฮอดป่าถั่วดินเลยนะครับเนาะ อันเว้าสู่ฟังหนะครับ อันเป็นจังไดก่อครับ
อ๋อ นอนมันมือขึ้นเขาพรรษาน่ะนะ
ขึ้นเขาพรรษา
ค่ะมือวันพระนั่นแหละ
อูวันสำคัญเนาะครับเนาะ
ฝันว่าอันคนข้างบ้านน่ะ เพิ่นนำหาคุ้ยเพิ่นคุ้ยเพิ่นหาย
ครับ
ก็อันนี้ก็ได้ว่านั่นเด้ยืนอยู่นั่นเด้ก็เลยบางซี่
ครับ
ยืนอยู่หน้าศาลอันแม่เจ้าของอ่ะนะ
โอ้อยู่บ้านมีศาลอีกบ่ครับนี่
มีอยู่มีของอันไว้กระดูก
อืม
ไว้กระดูกเท่าย่ายอะนะ
ครับ
ก็ ก็ฝันแล้วก็สะดุ้งตื่นนั่นแหละก็บ่ได้อิหยังมากมาย ว่าแต่คุ้ยเพิ่นหายแค่นั้นแหละ
ครับ
ก็มีซ้ำนั่นแหละ
มีซ้ำนี่
อืมฝันแค่นั้น
อันบาดนี้ ได้เข้าไปในบ้านเพิ่นบ่ควายหายนั่นน่ะ
บ่ได้เข้าจ้ะบอกเขาแต่ว่าสิจะบอกเขาว่านั่นเด้มันยืนอยู่น่ะมันบังอยู่อันหลัง ศาลยายนะได้บางซี่
โอ้สาศาลหม้องหิมศาลนั่นบ่ครับ คือศาลอยู่ในบ้าน
บ่อยู่อยู่เฮือนน่ะ
อยู่เรือนพุ่น
จ้าอยู่บ้านห้วยน่ะ
โอ้อยู่บ้านห้วย
จ้า
อืม
ศาลแม่เอาไว้นั้นกระดูกเพิ่นน่ะ
ครับ โอ้กระดูกเพิ่นอยู่หั่น
อ่าแล้วก็คุ้ยมันก็ไปยืนอยู่ข้างหลังศาล
ครับ
ทางนั้นที่ว่าเก็บกระดูกน่ะ
ครับ
ก็ซี่บอกเขาเขาว่าสายบ่เห็นบ่เห็นเขาว่าก็นั่นเด้ว่า มันมันเรียกออกแปดห้าห้าแปดบ่
เอ้าจั่งใดคือว่าแนวนั้นครับ
ก็อายุเท่าย่ายเนาะ อายุเท่าย่ายแปดสิบห้า
ที่เอากระดูกไว้หั่นบ่ครับ
จ้ะ เพราะว่าคุ้ยมันไปอยู่นั่นเด้
โอ้ ครับผม
ค่อยไปอยู่หลัง
อืมอยู่ข้างหลัง
อยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวมันสิออกแบบใดครับบ่ฮู้นำดอก
ครับก็ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ
ลองเบิ่งเผื่อมา
อันบาดนี้อันควายจักตัวครับบาดนี้ไปยืนอยู่หั่น
คุ้ยตัวเดียวจ้ะ
ควายตัวเดียว
อ่า คุ้ยน้อย
โอ้ควายน้อยบ่แม่นควายใหญ่
คุ้ยน้อยคุ้ยน้อย
ครับ อัน
เป็นคุ้ยใหญ่ดอก
คันคันถ้าคันถ้าแปลเอาเป็นเลขกับควายนี่ คุณป้าสิแปลให้ตัวใดล่ะครับบาดนี้ ลองแปลเบิ่งครับคุณป้ากุหลาบ
อืม กล้วยมันเหล็กหยังล่ะกล้วยนะ
ว่าสามไม่ปี
แล้วยามมันออกอันเบิ้ลอีกอยู่
เบิ้น
เป่า
เลขเลขเป๋าอีกบ่ครับ
เอ อย่านอยู่
ตัวไหนครับเป๋านี่ครับ
ย่านมันออกซีซีนั่นแหล้ว
ควายซี่บ่ครับ
ข้วยกับซีขามันก็มีซีนดิ
ควายกับสี่ขา
อืม
เข้ากับไตตีแล้วข่วยเนาะ
อืม
เออก็ซีแหละ
สี่สี่
สี่สี่
อืมย่านออกซีซีแล้วข้วยมันมีสี่ขาเนาะ
สี่ขาตัวหนึ่ง
อืม
เอาหนึ่งใส่บ่ล่ะฮึครับ
ก็แล้วแต่อันนี้
<laughs> หนึ่งสี่สี่โหลดเนาะครับโอ้ยบ่ค่อยโลภเด้นี่
เออ
<laughs> บ่ค่อยโลภเลขสามตัวเลย
บ่ใครโลภเลยว่าติ
<laughs> ครับผม
ยักบ่แน่เดี๋ยวนานมากก็ได้เด้
ครับผมเนาะควายตัวหนึ่งหนึ่งสี่สี่กับแปดห้านี่ก็งามนะครับแปดห้า
จ้ะ เป็นหาอายุเท่าย่ายตอนเราเสีย
โอ้
เพราะว่าบ่ค่อยได้ฝันดอก
ครับ
ดนๆสิฝันเห็นเพื่อทักเทื่อ
โอ้บ้านเลขที่ผู้ฝันล่ะครับบ้านนี้
สิบหกจ้ะ
บ้านเลขที่สิบหกเนาะ
สิบหกทับสอง
บ้านเลขที่สิบหกทับสองครับ
จ้ะ
คุณป้ากุหลาบครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นมาเก็บบักทั่วครับทั่วดินทั่วดินทั่วดิน
จ้ะ ค่ะ <laughs> ถั่วดินค่ะ
ถั่วลิสงบอกเขาเอิ่นนะภาษาไทย
จ้ะถั่วลิสง
ครับนั่นแหละครับ เนาะก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่ง
ภาษาบ้านเฮากับถั่วดิน
ถั่วดิน
ภาษาไทยกับถั่วลิสง
ครับ แต่หนึ่งหนึ่งยังออกมาได้เนาะคุณป้าเนาะ
แม่นจ้ะ
ออกมาแนวไหนล่ะครับหนึ่งหนึ่งกับห้าสามห้าสามนี่ก็ตัวเก่าเด้นี่
เลขเก้า
เลขเก่าเนาะครับเนาะ
เลขเก้า
ป้าถู
จ้ะมันออกเบิ้ลอีกอยู่เพราะว่าถ้าเบิ้ลมันจะเบิ้ลมาตลอดตัวเลข
บ่ครับ
เคยอันถือมาหลายงวดจะได้เลขเบิ้ลนะ
อืม
เบิ้ลมากอะเดี๋ยวนี้ป้าไม่ได้เรียนดอก
ครับบ่ฝันหลายงวดแล้ว
ดุนเถือไปได้
กำลังมาฝันนี่
บ่ค่อยฝันเออพวกมาฝันเมื่อวันพระนั่นแหละ
โอ
วัน้เขาพรรษา
ครับ บ่ได้ฝันนานเนาะครับเนาะ
บ่ค่อยฝันดอกซุมือนี่
อืม
ฝันมือนั่นแหละก็แล้วเลย
ปีหนึ่งฝันเทื่อหนึ่ง
<laughs>
<laughs> เอาครับลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ
ลองเบิ้ง
ก็ขอกราบขอบพระคุณครับ ป้ากุหลาบของเฮาครับที่ให้แนวทางดีๆเนาะครับเนาะขอบคุณครับคุณป้าสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณ ค่ะ
มันหมานมันหมานครับมันหมานครับ
สวัสดีค่ะ เฮงๆเด้อ
ครับผม ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของป้ากุหลาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะป้ากุหลาบครับ บ่ได้ฝันมาดนล่ะครับท่านผู้ชม คันถ้าฝันยามใดนี่บ่เคยพลาดเพิ่นว่าครับท่านผู้ชมเนาะ แปลเป็นเลขให้ครับเลขสามตัวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะคันถ้ามักเลขสามตัวนี่ ให้เป็นหนึ่งสี่สี่ครับหนึ่งสี่สี่เนาะครับเนาะ ป้ากุหลาบนี่มั่นใจว่าสี่สี่กับแปดห้าครับท่านผู้ชมควายตัวหนึ่งก็เอาหนึ่งไซส์ครับท่านผู้ชมเนาะ หนึ่งสี่สี่ครับแล้วก็แปดห้านี่เป็นอายุของคุณยายเพิ่นเสียครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ขอให้มีโชคใหญ่กับป้ากุหลาบครับท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิราท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อยันเพิ่งไปใส่ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งของดีเนาะครับเนาะมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเราทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ ขอขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใช้ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับสำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนฮักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใช้ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใช้ได้เลย วิธีใช้ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จั่งซี้ครับหมุนๆจั่งซี้ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ